ตีเข่าขอเสียงตอนตีเข่านะ ซ้าย ออกแรงหน่อย ยก ท่าที่หนึ่ง ท่าสองคลิก ท่าสามนี่ยก เสียง เฮ้ยเยี่ยม ยกขาลอย หนึ่งมา เปิดส้นเปิดขาเปิดไป คลิก นี่ ข้างหลังขอเสียงด้วยนะจ๊ะข้างหลังอย่ายอมแพ้ข้างหน้าเอามาใหม่นะตอนตีเข่านะจ๊ะขอเสียงดังๆมาหนึ่งสองสามเตะวู้วู้ รอบนี้ขอเสียง เยี่ยม ข้าง ยกขาลอย ท่าหนึ่งมา ยังเก็บเสียงไว้ เอาตอนตีเข่าตีเข่ามาแล้วเสียง เฮ้ยใส่ ขออีกสองรอบพอ ยกขาลอย มาท่าที่หนึ่งไหม สี่ เข่ามาเสียง ไป ขอรอบสุดท้ายนะจ๊ะ หิวหน้า สามสี่เฮล รอบนี้ขอเข่าดังๆเลยเสียงดังๆ เข่ามา เฮ้ยใส่โอเคค่ะ